คุณทักษิณได้พูดอยู่อีกตอนหนึ่ง
ผมขอบอกกับพรรคร่วม โดยเฉพาะคุณบรรหารเจ้าของพรรคพรรคชาติไทยพัฒนา ท่านก็ผ่านยุคพฤษภาธมิฬมาแล้ว ท่านก็รู้แล้ว ว่าความขัดแย้งมันจะบานปลายมันจะเกิดเรื่อง วันนี้พี่น้อง ก็มากันเยอะแยะอย่างนี้ คุณบรรหารจะเป็นไม้ค้ำ ให้คุณอภิสิทธิ์อยู่ทำไม ต้นไม้ก็กำลังจะตาย ไม้ค้ำก็ผุอยู่ทุกวัน มันไม่สง่างามทั้งคู่ ถอยออกมาเถอะ คุณชัยชิดชอบ ในชีวิตนี้ได้เป็นถึงประธานสภา เป็นหนึ่งในผู้นำของอำนาจอธิปไตยของของประเทศแล้วเนี่ย ก็เพียงพอแล้ว ผมเองก็ถือว่า ได้ตัดสินใจผิดไปแล้ว ขอให้ผมตัดสินใจถูกเถอะ เลยบอกลูกชายนะ ถอยออกมาซะ ท่านผู้พิพากษาครับ ท่านเป็นคนดีเป็นส่วนใหญ่ แต่วันนี้ ท่านต้องถูกทำคำตามคำสั่งของอำมาตย์ คนสั่งไม่รู้กฎหมาย ไม่รู้หลักนิติธรรม ไม่รู้พันธกรณีที่มีอยู่กับต่างประเทศ แต่ว่าท่านต้องคนเป็นคนเขียนคำพิพากษา สิ่งเหล่านี้มันจะจารึกไปชั่วลูกชั่วหลานว่าท่านทำไมเขียนได้ยังไงขัดหลักต่อกฎหมายขัดหลักนิติธรรมขัดหลักนิติธรรมสากลท่านกล้าเขียนลงไปด้วยเหรอครับ ท่านต้องสอนหนังสือ ทฤษฎีว่าอย่างแต่ท่านทำอย่างท่านอายเด็กไหมครับ
ผมฟังแล้วก็ขำนะอาจารย์
ขำตรงไหน
คนอย่างคุณทักษิณเนี่ยไม่เคยออดอ้อนคนอื่นเลยนะพวกนี้ถ้าจะว่าไปแล้วมันเหมือนลูกกะโล่ของแก
อืม
ดังนั้นไม่มีเหตุผลเลย ที่คุณทักษิณเนี่ยจะต้องมาออดอ้อนคนพวกนี้
ถ้าเช่นนั้นแกออดอ้อนทำไม
กำลังจะไปไม่รอดแล้วอาจารย์
อ๋อ
มันเป็นสัญสัญลักษณ์ก็แล้วกัน
ครับ
สัญลักษณ์ของตัวแกว่าที่ออกมาคราวนี้เนี่ยไอ้ที่มาชุมนุมกันว่าจะมีเป็นล้านเนี่ย มันมาไม่ถึงผมกำลังจะไปไม่รอดแล้วคุณบรรหาร
อืม
คุณพินิจคุณสมศักดิ์คุณสุวัฒน์ ออกออกไปเถอะ
ออกมาจากรัฐบาลซะให้รัฐบาลมันคว่ำ
ใช่ ฟัมใช่
มันจะได้ยุบสภาอ๋อ
<laughs> มันไม่ได้มีอะไรเลยและผมเชื่อว่ากับประชาชนแกยังไม่จริงใจ
อืม
เพราะโกหกนะอาจารย์
และอาจารย์ครับเมื่อก่อนนี้เขาเคยว่าศาลไม่ใช่เหรอว่าศาลเนี่ยเป็นของคณะปฏิวัติ
ใช่
และผู้พิพากษาพวกนี้น่าสงสาร
ใช่
ต้องอ่านคำพิพากษาตามที่มีคนเขียนให้จำได้ไหม
จำได้อาจารย์
อ้าวแล้วทำไมตอนนี้ออดอ้อนผู้พิพากษา
ก็ศาลเขาทั้งประเทศนี่คุณไปด่าเขาอย่างนั้นเนี่ยศาลส่วนใหญ่เป็นคนดีทั้งนั้น
อืม
มีคนบางคนเท่านั้นที่ออกไปแล้ว
ครับ
<laughs> แต่คนส่วนคนส่วนใหญ่ที่เขาอยู่เนี่ยเป็นผู้พิพากษาดีทั้งนั้น คุณเล่นมาด่าทั้งระบบด่าทั้งขบวนการด่าทุกคน
อืม
ไม่มีใครเอากับคุณหรอกครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คงจะสำนึกได้
อืม
เหมือนหลายเรื่องอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยแกกลับไปกลับมาหายืนอยู่บนความจริงไม่ครับอาจารย์เอาละที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ หกเจ็ด ประเด็นอาจารย์ ทั้งที่คุณทักษิณและบริวารว่านเครือ พยายามพูดเรียกร้องกับประชาชนทั้งหมดเนี่ย และสิ่งที่อาจารย์กำลังบอกมาแต่ละจุดแต่ละปมแต่ละปมเนี่ย ในที่สุดเราจะสรุปว่ายังไงครับอาจารย์
ผมว่าให้ท่านผู้ฟังสรุปเองดีไหมเพราะเรามีหน้าที่คลายปมเท่านั้น
อ่า อืมนะ
วันนี้หมดเวลาพอดีเราลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ